เราต้องหาของไปทำพิธี ถ้าเราทำพิธีกับหุ่นครบ3ตัวแล้ว เราจะสามารถฆ่าผีได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วผมจะรับหน้าที่เป็นตัวตึงอันดับหนึ่งในการจุกส่วนพี่ก้องเป็นตัวสวดอันดับหนึ่ง ส่วนฟองรอชุบเพื่อนที่ตายกันแล้วกัน ส่วนเค มึงเป็นตัวสำรองของทุกตำแหน่ง
เฮ้ย
โอเค เฮ้ย
เดี๋ยวแน่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนที่เหมาะสมเปี้ยงเลยกดพร้อมเลยพร้อมเลยวันนี้แหละ
น้องเมีย น้องเมีย
คืออะไรวะ
เจอกันบ้างละมา
น้องเมีย
คนที่เหมาะ
น้องเมียอยากเจอมานานแล้วมา เราต้องชนะนะโอเคปะ
โอเค
เออรอดสักคนก็ยังดี
ได้เลย เอางี้ เดี๋ยวผมเองผมเจอผ้ายันละพูดแค่นี้แหละ ทำอะไรได้วะผ้ายันโอเคใช้งานเลยแล้วกัน
พี่ก้องเหรอคนนี้คือพี่ก้องเหรอ
เอาปิดตาตัวเองจะได้มองไม่เห็นผีถ้ายันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ หนูคุ้มกันพี่นะคุ้มกันพี่นะ
ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เลยนะ
ผมได้ไหมหนึ่งหวายหนึ่ง
มาแล้วมันมาแล้วถ้าตึกตึกเนี่ยมันมามันจะมีเสียง
โอเคโอเคโอเคถ้ามันมาผมปลอดภัยผมปลอดภัย
เอ๊ะผีอยู่นั่น
นี่ไงเออ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยผีไม่หน้าตาแปลกๆว่ะ ทำไมกูไม่เคยเจอผีนี่เลยอะ
ผีกระชากหัวแน่นอนเลย
โอ้โหปิดประตูใส่หน้าดิเป็นไงเล่าปิดประตูใส่หน้าดิ ปิดประตูใส่หน้าดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เอามา
ใครอ่ะคนนี้คือใครอ่ะ
เฮ้ยฝีมือมันต้องอย่างนี้ดิวะเออดูดิ
ปิดอย่าบังอย่าบัง
โอ้โห หายแล้วกูโดนแล้วขอโทษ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 
อันนี้ใครอ่ะนี่ใครอ่ะฟอง
เอามาดีจาก
ฟอง
เอามาดีจากตรงเอามาดีจากตรงนี้พี่อยู่กับอเล็กพี่อยู่กับอเล็กอเล็กเราเอามา
พี่ก้องอยู่ไหนเนี่ย
งั้น
ดีจากตรงนั้น
งั้นหาหานี่
มันไปยังมันไปยัง
ไปแล้วไปแล้วไปไหนไม่รู้
ได้ หาของหาของ
หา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 
เอาว่ะผมเริ่มของมาว่ะเริ่มติดไฟว่ะเริ่มติดไฟว่ะ
อยู่ไหนวะไอ้กระถางทูบนี่หายากมากเลย
โอ้ยแล้ว ใครเนี่ย
ผมเอง
กูกดได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะอเล็กอย่ากดผิดนะกดผิดเริ่มใหม่นะ
มีเหรอที่กดผิดอ่ะพอแล้วพี่เอาตามพี่บ้าง
มันจะ โอ้ ไปอเล็กไปหัวกระดูก
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
Surprise, motherfucker.
เอามันออกจากตรงนั้นจะทำพิธี
เป็นไงล่ะ
เออเอาออกจากตรงนั้น
พี่ผมโดนติดสตันอยู่
นี่ใครวะ
ล่อไปให้ไกลล่อไปให้ไกล
เราไปเราไปเราไปไกลๆ
พี่ผมจุกว่ะผมจุกคิงว่ะ
ไปเลยอย่ากลับมานะอย่ากลับมานะไปไกลเลยอยู่ไกลๆ
ไม่กลับไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอะไรใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จที่ผายกูเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ไม่พลาดไม่พลาดอย่าทิ้ง
เสร็จแล้ว
กูไปตรงๆกูไปตรงๆกูไปแนว
ตรงนี้ไปไกลๆไปไกลๆเสร็จแล้วเสร็จแล้วจุกไกลๆอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ
รอดเฉยว่ะเฮ้ยงงว่ะรอดแบบงงๆแบบน้ำขึ้นน้ำลงห้องนี้เดี๋ยวออกห้องนี้ได้
อันนี้ใครอ่ะใครโดดลงไปอ่ะ
ช่วยเคยังช่วยเคยัง
อ๋อฟองเหรอ
ฟองกำลัง
ฟองเวลาฟองชุบฟองต้องท่องไปด้วยมันจะเร็วขึ้น
ห้องเมื่อกี้ตรงไหนแล้ววะที่กูเตรียมประตูไว้อะ
ต้อง อปัจจเยอปัจจเยอตัตเตเทนากปัจจยากปัจจยากปัจจกึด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 
อ๋อเจอห้องนี้เอาห้องนี้มา โอเคโอเคผมจุกอยู่ผมจุกอยู่ผมจุก
มันเร็วขึ้นนะมันเร็วขึ้นนะ
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
อยู่นี่แหละซ้อมมาแล้วกูซ้อมประตูไว้แล้วเมื่อวานด้วย
เออมันเร็วขึ้นบอกแล้ว
ไปน้ำ
โอ้ย
ท่อง
เสร็จ
กูซ้อมประตูแต่
ไปด้วย
เสร็จ
เมื่อวานเว้ยประตูปิดโอเค
พี่อยากได้ยามากเลยอ่ะ
ตูเปิด ตูเปิดตูเปิดตูปิดตูปิด
อยากได้ยาอยากได้ยา
ไม่มีแต่รูปประคำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นกับมันเองดีกว่าทั้งวันน่ะไอเด็กเนี่ยผมซ้อมมาแล้วว่ะ
ได้อยู่
ไอเด็กเนี่ย
เพกแล้วล่อไปที่อื่นกูกระเพกแล้ว
ระดับจูคิงอะ
อย่าให้เคเคตายให้เคเคตาย
เฮ้ยอยากโดนอยากโดนเย้ยหลบได้ว่ะหลบได้ว่ะจุกคิงรู้จักว่าน้องๆ
คนอื่นล้มได้แต่ให้เคล้มเคล้มไปแล้วรอบนึง
รู้จักจุกคิงป่ะครับผมเอ้ยอยากโดนอยากโดนจะได้อยากโดนหน่อยอยากได้อยากโดนอ่ะเฮ้ยโดนปลาโอ้ยเจ็บนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับตายว่ะ
พี่อเล็ก หลัง
เขาที่ปิดประตูว่ะปิดประตูว่ะเขาที่กลับทางเดิมว่ะกลับทาง
กูสวดยาวเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปช่วยร่วมสวด
เดิมว่ะเขาที
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ร่วมด้วยช่วยสวด
เฮ้ยมันเห็นว่ะยิบหายมันเห็นกูไม่เนียนกูไม่เนียนกูไม่เนียนไม่เป็นไรประตูปิด
อยากได้ยาใคร
เสร็จอีกรอบนึง
มียาก็บอกนะ
เย้ยประตูปิดจะเข้า
ไป
กูตายเดี๋ยวกูหลบได้ว่ะขอโทษทีกูไปแล้วจ้า
เอาดิ สองตัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยดีสวยสวยผมมาจุกคิง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ผมจุกคิงเอื้อเกือบตายกูลงมาแล้ว
เหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึงประตูจะเปิด
เราจะรอดไปด้วยกันเราจะรอดไปด้วยกัน
โอ้โหกูทำอะไรอยู่วะเนี่ยเฮ้ยเร็วๆกูไม่ไหวแล้วเฮ้ยอย่างจู
อยู่ไหนอ่ะ
พระเจ้าให้ตายเถอะไป MVP มันเป็นของใครวะถามจริงๆครับน้องๆทำยังไงฟองซ่อมพี่ได้ไหมฟอง
ของซ่อมไม่ได้พี่ต้องหาเข็มฉีดยา
ฟองซ่อมพี่ด้วยพี่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยข้างหลังเข้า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 หลบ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 
ยาอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย
ประตูปิดเฮ้ยอย่ายุ่งกับประตูผมใช้อยู่
เฮ้ยกูรอดได้ไงวะเนี่ยกูรอดได้ไงวะ กูโยนขี้ไปใครก็ไม่รู้
กูจุกคิงโอ้โหโดนจนได้ กูสาเนียนเอื้อ ผมไตแต่ว่าผมอยู่
ไปช่วยเล็กพี่ฟอไปช่วยเล็กได้ไหมพี่ฟอไปชุบไอ้ตัวตึงก่อน
โอลิมปิกจำได้ไหม เออเฮ้ย ตัวตึง
ไปชุบ
แล้วกำลัง
แล้วมาชุบพี่ต่อ
ตัวตึงมาแล้วตัวตึง
ไปชุบไอ้ตัวตึงก่อนอีก4 นาที
เฮ้ยตัวตึงเกิดแล้วตัวตึงเกิดแล้ว เฮ้ยต้องการใช้ทูบต้องการใช้ทูบทูบอยู่นี่ทูบอยู่นี่เออนี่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 ทำนี่นี่
ไปชุบพี่หน่อยไปชุบพี่หน่อย
ทำตรงนี้ ทำนี่ทำเออ
เราทำพิธีคนหนึ่งเราไปช่วยพี่คนหนึ่งช่วยพี่คนหนึ่ง
โอเคไม่เป็นไรหาใหม่ก่อน
เหมือนโกเลม
หาใหม่หาใหม่ได้เสมอ
เขาเรียกว่าเสียสละเพื่อชัยชนะครับแต่ดูแล้วการเสียสละกูน่าจะตายฟรี
เฮ้ยเคมพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
ตะปูอยู่ไหน
เฮ้ยผมเจอตะปูอ่ะ I have ตะปูอ่ะ I have ตะเป I have ตะปู very much
เออพี่อเล็กเห็นตัว สีส้มๆไหม
เอาดิ
ใช่
เอาดิ
เอาดิ
เร็วๆทำอะไรสักอย่างดิชิบหายกูจะตายแล้ว
I have ตะปู very much พี่รอก่อน I have ตะปู very much
ไอ้ตะ ปู อยู่เนี่ยหาตะปูหรือยัง
กูสวดอยู่พี่ สมาธิสมาธิ
พี่หาตะปูอยู่ไอ้ตัวเต็งไม่ได้ตะปูหรือยัง
ได้แล้วเขาบอกว่าตึงตัวตึงกำลังอันนี้อยู่สวดอยู่
เอ้ยพี่หนูตาย
โอเคตัวตึงสวดอยู่ตัวตึงสวดอยู่
เดี๋ยวไปชุบฟองเดี๋ยวไปชุบฟองเอง
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มใหม่แล้วใครก็ได้มาสวดแทนกูนี่กูไม่ไหวแล้วนะสิพายโอเคไม่เป็นไร
มึงกดพลาดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อุ้ยโดนแก๊กฮุก
อะไรอะครับอะไรอะครับตัวตึงรู้จักตัวตึงไหมครับผมจุกคิง No.1 Thailand นะครับผม you know Thailand
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวชุบจะชุบฟองอยู่ชุบฟองอยู่ใกล้จะเสร็จ
you know Thailand No.1 Free Fire เฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ย
แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ไอตัวตึงมันอยู่ไหน
แอบอยู่ครับแอบอยู่ครับ
นี่ตัวตึงกำลังโดนกระทืบอยู่
ตัวตึงแอบอยู่ครับตัวตึงแอบอยู่ครับ
ไหวไหมตัวตึงเดี๋ยวไปสวดเอง
ไหวครับไหวครับ
อย่า
ตายนิดหน่อย
อย่าเอามันขึ้นมานะอยู่ชั้นล่างเลยนะอเล็กอเล็กชั้นล่างไหม
ได้พี่ ได้ทั้งวันพี่ถ้าผมเอากับมันอ่ะทั้งวันพี่เอ้ยกลัวจริงๆกลัวจริงกลัวจะไม่หวัดไม่ไหวอะดิจุกไม่หวัดไม่ไหวอะเฮ้ยมันหายมันหาย
จะโดนจะโดน
ไม่ตายไม่ตายได้อยู่ได้อยู่ เทหน่อยเทหน่อยเดี๋ยวสวดช่วยสวดช่วยช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วเร็วเร็วเร็ว
อย่าพลาดนะพี่อย่าพลาดนะ
ได้โดนนะกดได้โดนนะ
พี่อย่าทำผมเสียแผนนะผมแน่แน่แน่มาก
หนูจะตายหนูจะตาย
ตัวตึงตัวตึงทำงานอยู่ใจเย็น
สวดอยู่ตัวตึงทำงานเหมือนกัน
ของต้องโอ้
หมดเวลา หมดเวลาหมดเวลานี่ใครแพ้วะ
ไม่มีใครแพ้ไม่ได้เลย
เฮ้ยแต่ตัวตึงใช้ง่ายใช้ได้ว่ะจุ๊กคิงหัวเนี่ยมันวะ
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน